มขจับมือกรมวิชาการเกษตร จัดคอร์สติวเข้ม ทฤษฎี ปฏิบัติ ผู้ควบคุมการพ่นวัตถุอันตรายทางการเกษตรด้วยอากาศยาน วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับกรมวิชาการเกษตร และเครือข่าย จัดโครงการอบรมหลักสูตร ผู้ควบคุมการพ่นวัตถุอันตรายทางการเกษตรด้วยอากาศยาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนางสาวปริยานุช ทิพยวัฒน์ รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร เป็นประธานในพิธี ท่ามกลางผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆ และผู้เข้าร่วมอบรมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ณ โรงแรมบายาสิตะ จังหวัดขอนแก่น รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ขวัญตรีแสงประชาธนารักษ์ อาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมเกษตร คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระบุว่า มหาวิทยาลัยได้พัฒนาโครงการเครือข่ายธุรกิจ และบริการโดรนเกษตร โดยได้รับทุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท ที่มุ่งบูรณาการทั้งโมเดลธุรกิจ แพลตฟอร์ม เอ ไอ และภาคีเครือข่าย เพื่อสนับสนุนกรมวิชาการเกษตร และยกระดับศักยภาพนักบินโดรนเกษตร ให้เข้าถึงความรู้และทักษะที่ลึกซึ้ง ลงพื้นที่ชุมชน เพื่อสร้างแบรนด์นักบินโดรนเกษตรที่มั่นใจ ปลอดภัย และมีความรับผิดชอบต่อสังคม รวมถึงการใช้สารเคมีอย่างถูกต้อง และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้านนางช่อทิพย์ศัลยพงศ์ผู้อำนวยการสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช ได้กล่าวว่า หลักสูตรผู้ควบคุมการพ่นวัตถุอันตรายทางการเกษตรด้วยอากาศยาน มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้แก่ผู้รับจ้าง เกษตรกรและนักวิจัย ในการใช้โดรนเกษตรอย่างปลอดภัยและถูกต้องตามกฎหมาย โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมการค้านวัตกรรมเพื่อการเกษตรไทย ที่มอบชุดอุปกรณ์นิรภัย และสนับสนุนการทำบัตรประจำตัวผู้รับจ้างบินโดรนพ่น เพื่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในงานเกษตรกรรม
เนื่องจากกรมวิชาการเกษตรนะคะรับผิดชอบพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายทางการเกษตรนะคะปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะซึ่ง ผู้ที่จะใช้ รับจ้างพ่นสาร ป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยก็จำเป็นจะต้องได้รับการฝึกอบรมเพื่อให้มีความรู้แล้วก็สามารถ พ่นสารโดยอากาศยานเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยค่ะ วัตถุประสงค์ของเราในวันนี้ก็คือเพื่อที่จะพัฒนาให้ผู้ใช้แล้วก็ผู้รับจ้างพ่นสาร ทางอากาศยานเนี่ยได้สามารถ มีความรู้มีองค์ความรู้นะคะในเรื่องของทั้งศัตรูพืชชนิดต่างๆรวมถึงวิธีการป้องกันกำจัดที่อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ผู้ที่เข้าอบรมจะมีทั้งภาค เอกชนนะคะที่ ทำหน้าที่รับจ้างพ่นสารโดยอากาศยาน มีเกษตรกรที่มีโดรนของตัวเองนะคะ รวมทั้งภาคมหาวิทยาลัย ค่ะที่เข้าร่วมนะคะ แล้วก็ หลังจากผ่านการฝึกอบรมในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีการสอบด้วย ก็คือผู้ที่ผ่านการสอบค่ะก็จะได้รับประกาศ เพื่อที่จะนำใบประกาศนี้สามารถนำไปขอรับการขอใบอนุญาตเพื่อครอบครองวัตถุอันตรายได้ค่ะ กรมวิชาการเกษตรเนี่ยเรามีแผนที่จะจัดอบรมจริงๆแล้วเราตั้งเป้าไว้ ห้าพัน รายใน ภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ยังได้ไม่ถึงครึ่งเลย ก็พยายามที่จะเร่งดำเนินการแล้วก็ลงในพื้นที่ต่างๆให้ให้ครอบคลุมทั้งประเทศค่ะ
ค่ะก็ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรานะคะเราก็ได้ ทำโครงการนะคะการพัฒนาเครือข่ายธุรกิจและบริการโดรนเกษตรนะคะซึ่งด้วยความหมายของการพัฒนาเครือข่ายตรงนี้ค่ะก็เป็นการบูรณาการนะคะทั้งในเรื่องของโมเดลการพัฒนาโมเดลธุรกิจแพลตฟอร์มทางด้าน เอ ไอ นะคะแล้วก็รวมถึงการสร้างภาคีเครือข่ายทางด้านสังคมนะคะแล้วก็ตัวสื่อต่างๆนะคะวัตถุประสงค์ที่จะมาเสริมในส่วนของ กรมวิชาการเกษตรตามที่ท่านผอ.ได้เรียนเรียนไปแล้วเมื่อเมื่อสักครู่นะคะก็คือว่าเราอยากจะให้ เป็นเราอยากจะเป็นกองหนุนแล้วกันนะคะที่อยากจะลงไปในชุมชนเพื่อให้ผู้ที่จะเป็นนักบินโดรนเกษตรเนี่ยค่ะเข้าถึงการพัฒนาทักษะต่างๆนะคะแล้วก็ได้รู้ลึกรู้จริงนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นการ ตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างแบรนด์ให้มีความเชื่อมั่นว่าเขามีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคมมีความรู้ทางด้านการใช้สารเคมีที่ถูกต้องนะคะแล้วก็มีการไปให้บริการฉีดพ่นแล้วได้ผลได้ผลดีนะคะได้ผลจริงแล้วก็ไม่สร้างเอ่อ เรียกว่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็นงานในส่วนของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เรา มีภารกิจในการที่จะลงไปช่วยชุมชนอยู่แล้วนะคะค่ะ
การอบรมครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้เข้ารับการอบรมเยอะไหมครับ
ค่ะก็ในส่วนที่เอ่อเรียกว่าล้นหลามเลยใช่ไหมคะท่านผอ.ค่ะ
เต็มห้องเลย
เต็มห้องเลยค่ะก็เกินเกินยอดที่เราเราตั้งไว้นะคะก็ในส่วนของการจัดครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในภาคอีสานด้วยใช่ไหมคะ
เกินเกินยอดที่ที่เราตั้งไว้ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่า จริงๆผู้นักบินโดรนหรือว่าเกษตรกร ในภาคอีสานเนี่ยค่ะมีจำนวนเยอะมากที่มีความใฝ่รู้มีต้องความต้องการที่พัฒนาทักษะต่างๆโดยเฉพาะการเกษตรแม่นยำหรือว่าการเกษตรสมัยใหม่ค่ะเรียกว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะที่ทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยได้มาจัดที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราค่ะ
ค่ะ
ครับจะมีการจัดอบรมแบบนี้ครั้งต่อไปไหมครับถ้าหากว่าผู้ที่สนใจสามารถสืบค้นข้อมูลได้ ต่อไปยังไงที่ไหนครับ
ค่ะก็อันนี้ ถ้าถ้าในในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก่อนนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนอกเหนือจากในการฉีดพ่นในในหลักสูตรฉีดพ่นวัตถุอันตรายด้วยอากาศยาน ของกรมวิชาการเกษตรแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะมีการอบรมในเรื่องของการบังคับโดรน การซ่อมโดรนนะคะแล้วก็การดูแลรักษาเรียกว่าเป็น preventive maintenance หรือว่าซ่อมเอ่อเรียกว่าซ่อมก่อนตกนะคะใช้ก่อนเสื่อมนะคะเราก็อยากจะสนับสนุนในส่วนนี้นะคะในของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ส่วนในของทางกรมวิชาการเกษตรเองเนี่ยก็จะมีการเปิดเป็นรุ่นๆค่ะเพราะว่าจำนวนเนี่ยเรียกว่าน่าจะยังมีอีกเยอะมากเลยค่ะที่ต้องการการอัปเดตความรู้ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ